คุณปู่นะครับ
อ่า
สวนคุณปู่ จะ ออกจากตัวเมืองมาทางนางรอง
อ่า
ออกมาจากตัวเมืองผมว่าประมาณ กี่กิโลวะ เดาๆก็ประมาณ10 กว่าโลมั้งแล้วก็ใส่ซาวเอา
อืม โอเคข่าวไหม เพื่อนเราพวกเราพวกกัน
ใช่
เนี่ยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ร้านกาแฟเลยนี่
เออ เฮ้ยร้านกาแฟนี่แหละห้องน้ำเข้าแล้ว เราเยี่ยว
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น
เยี่ยว เยี่ยวอยู่ต้นไม้เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวอีกคน
เออเรากลัวโควิดไง
ยังไงที่วัดอุณหภูมิ
นี่ที่วัดอุณหภูมิมีแล้ว ตามมาตรการอยู่แล้ว คือแสงตรงนี้ยังสวยอะ
36.6มันต้อง3เท่าไหร่
37.5ขึ้นไป
โอ้ เยอะ
ฉีด แล้วมึงไปถ่ายตรงนั้น
ไม่
เออ
สถานที่ก็ ประมาณนี้ครับ ร้านกาแฟ
อีกแล้ว
อะไร
เราเจออีกอะไรอีกแล้วเนี่ย
เจอสาวอีกแล้วเหรอ
เออ
ไปที่ไหนก็เจอสาวนะ
สุดยอดเลย
เฮ้ย เขายิ้มว่ะ แซวเราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ ร่มเราพังวะ เราเดินไปสุดนู่นวะ เรา
แต่ว่าที่มานามันก็จะ ผมว่าเนื้อที่เท่าๆกันนะแต่ตรงนี้มาก่อนมานา
ตรงนี้อ่ะตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นจุดแรกเลยของจังหวัดบุรีรัมย์นะที่เป็นสถานที่แรก เป็นที่แรกเลยในเจ้าแรกมั้งในบุรีรัมย์ที่ทำแบบนี้ ประมาณนี้ครับ สวนคุณปู่
เฮ้ย ตลอดเลยนะ เราใส่แมสด้วยนะดราม่าอีก
ใส่แล้วโดนดราม่า
อุ้ย
เขาจะถามว่าเอาไม่หวานเลยเหรอคะ ตาเจ้ากินได้เลยอะ
เมื่อกี้นายว่าโอเคไหม
โอเค ผมว่าคนบ้านเรา
เฮ้ย
เชื่อไหมว่าคนบ้านเรา
ทำไมรู้
คิดถูกไหม
อ๋อ
ถูกไหม
วิวในส่วนตรงนี้ก่อน
แต่ก่อนมันจะถึงแค่ ตรงนี้นะ
อ่า
แต่ตอนนี้มันต่อไปข้างหลังอีก
อ่า เสียงขึ้นอีกหน่อย
เสียงขึ้นอีกหน่อย
เออพูดเสียงดังกว่านี้หน่อย เดี๋ยวไม่ได้ยินอีกใส่มา
ห้ามขยมคุณชอบขยมไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพยมเนี่ย
ไม่ห้ามขยมอย่างนี้
เอ้ย
คนละขยมหรือเปล่า
เราไม่ได้คิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
เนี่ยแต่ก่อนมันจะถึงแค่ประมาณช่วงตรงนี้
อ่า
แล้วผมก็จะไปถ่ายรูปตรงนี้
ไหน
นี่
อ๋อนู่น
แต่ตอนนี้มันเหมือน
โอ้เจ้าอ่า
มีแต่อะไรวะ ใหม่นะผมว่านะ
อืม
ตอนนั้นผมมามัน ผมยังไม่เห็นอันนี้เลยอันนี้น่าจะทำใหม่ เพราะว่ามัน
นี่
ศาลา
เออเอาไป
ใช่ศาลาการเปลี่ยนไหม
ไม่ใช่ศาลา
ศาลาพักใจไง
เออศาลาพักใจเราไง
ศาลาพักใจ
อันนี้เขาลงไว้ไปทำอะไรถ่ายรูป
ถ่ายรูปเนี่ย
อ๋อ
รองเท้า
เออมันไม่ใช่อันนี้เนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทุ่งนายังไม่มีทุ่งนา ก็ไม่เท่าไหร่
บรรยากาศก็ เนี่ยพอใส่แมสมันก็จะไม่ค่อยได้มีเสียงไง
อืม
แล้วดราม่าอีกต้องใส่
นี่ไม่ดราม่าหรอกเราปฏิบัติตามมาตรการโควิด มันต้องไปทำท่านอนอะไรอย่างนี้ไหมตรงเนี้ยที่เขาถ่ายกันอ่ะเขาทำไง
เหมาะเลยเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เหมาะเลยเนี่ย
ได้กี่คนนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อแต่ที่นู่นประมาณสองคนอะไรอย่างเงี้ย
น้ำหนักเหมาะไหมเนี่ย
อืม อ่ะไปเดี๋ยวไปดูตรงไอ้เนี่ย ตรงข้างบนหน่อยวิวน่าจะสวยสวยกว่าต้นไม้ ทำขึ้นบนต้นไม้ ในประเทศไทยนะ เสียงอะไรวะวอวออ๋อเสียงวัว
ไม่ที่แรกว่าเจอควาย
อ่า เฮ้ย อันนี้คือที่อะไรเรายังไม่ได้แนะนำเขาเลย
ผมไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งมาเนี่ย
เฮ้ย ใช่
ผมว่าน่าจะเป็น
นะ สวนคุณปู
สถานที่นะ
อ่าสถานที่
ผมว่าผมนึกว่าตรงนี้
อ๋อไม่สถานที่
ใช่ตรงนี้คือ สวนคุณปู่นะครับ
อ่า
สวนคุณปู่ จะ ออกจากตัวเมืองมาทางนางรอง
อ่า
ออกมาจากตัวเมืองผมว่าประมาณ กี่กิโลวะ เดาๆก็ประมาณ10 กว่าโลมั้ง
อืม
ถ้าเราออกมาจากทางตัวเมืองเราต้องไปยูเทิร์นกลับมา แต่ถ้าจากนางรองเข้าเมืองก็จะอยู่ฝั่งซ้าย
อ่า อ๋อนางรองเข้าเมืองอยู่ฝั่งซ้าย
จากเมืองออกมาก็จะอยู่ฝั่งขวา
แล้วเข้ามาระยะเท่าไหร่ ขี่มา
จากเมืองมานี่เหรอ
ไม่จากถนนเส้นหลัก
จากถนนเส้นหลักเข้ามานี่ประมาณ3
ประมาณ
กิโล
3 กิโลนะไม่ไกล
ประมาณ 3 กิโล
ไม่ไกลไม่ไกล
มาเรื่อยๆมาตามถนนเรื่อยๆขี่มาเรื่อยๆก็จะเจอเราอยู่ข้างทาง
อ่า ไม่ เฮ้ยทำไมถึงเจอเราอยู่ข้างทาง เฮ้ย
เพราะเรามันอยู่ทุกที่ไง
เฮ้ยโอเคนึกว่าเราเป็นควายอีกแล้ว ไม่เอานะ
ใช่
เราอยู่ทุกที่เราไปทุกที่ นี่ไม่มีใครมีแต่เรานี่เออเออ
ผมถอดแมสได้ไหมเนี่ย
ถอดได้นะได้ยินเสียงดี
ฮะ
ถอดได้เพราะว่าไม่ได้ไปคุยกับใคร
ดูหน่อยไม่มีคน
ไม่มีคนก็แนะนำให้มาเที่ยวนะบุรีรัมย์
เออบรรยากาศดีว่ะข้างบน
บรรยากาศดีน่ามา
บรรยากาศดี
ปาร์ตี้นะ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้พาสาวๆมาปาร์ตี้อย่างนี้ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสุ่ม
ซุ้ม
ที่ค้างไก่ไหม
ที่ขังไก่
ที่ค้างไก่
ของขัง ไม่ใช่ของขังที่ขัง
ของขัง ถ้าเป็นของขังจะเป็นอีกแบบ
<laughs> เป็นอะไร
แต่ของขังมันต้องลงของไง
เฮ้ย ไม่ไก่น้อยนี่ไม่ใช่ของขังใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยใช่ดินี่ไงนี่ที่ขังไง อันนั้นของ
งั้นไก่ชนคือของขังดิ
ใช่
บรรยากาศเอาให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยครับ
อืม ในวิพากษ์วิจารณ์หน่อยนี่เป็นยังไงขาวไหมนุ่นอ่ะ
ขาวดิ
เออซูมดูหน่อย โอ้ไม่ชัดว่ากล้องเรากล้องผมไม่นะ ก็ขาวอยู่ได้อยู่ไหม
ลูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เห็นไหมนะมีเด็กด้วย
เฮ้ย
ไม่น่าจะใช่สาวแล้วมั้ง
ไม่ใช่ลูกหรอกเป็นน้องเป็นน้อง
อ๋อน้องน้องน้อง
เราต้องคิดในทางบวกดิ
มองโลกในแง่ดีใช่ไหม
เออ นี่
สวนคุณปู่
หาทางเข้ามานะซุ้มทางเข้ามานะตรงธงอ่ะ อืม
ตอนนั้นผมเห็นมันเป็นเปิดเป็น สวนดอกไม้อยู่ข้างหลังนะแต่ตอนนี้
สวนดอกไม้มันเป็นยังไง
เขาไถออกหมดแล้ว
อ๋อแสดงว่าแถวนี้มันก็มีที่เที่ยวที่อื่นด้วย
นี่ไงอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยแต่ก่อนอยู่ตรงบ่อน้ำอ่ะ
อ่า อ๋อใกล้ อ๋อใกล้ๆสวนคุณปู่มีสวนดอกไม้
ใช่ใช่
อ่า
เป็นดอกไม้
แล้วมานี่มามีอะไรอะขายอะไรบ้างกาแฟไหม กาแฟ
ก็อาหารจะอยู่ฝั่งนั้นไงแล้วก็ร้านกาแฟอยู่ฝั่ง
อ๋อมีร้านอาหารด้วยฝั่งนู้น
ใช่ใช่ใช่
อ่า มีร้านอาหารมีห้องน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็ขายกาแฟ
เดี๋ยวผมดู แป๊บนึง
โอ้ยเจอ ไปต่อเรา
ไป
เดี๋ยวกลับ
แต่ข้างบนเนี่ยบรรยากาศก็ เย็นดีอยู่นะ
อ่า
ได้อยู่ บรรยากาศก็ โอเค
เย็นเย็นมีต้นไม้คือทำ
เย็นบ้างได้
เขาทำขึ้นมาจากต้นไม้ใหญ่ไง ต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วก็ทำ ไปเรา
ตรงนี้ก็เป็นสวน
เดินย้อนกลับไป
ข้างนี้จะเป็นหมู่บ้าน
อ่าอ่า
บ้าน
ไปกันเดี๋ยวเราพอเมื่อกี้เห็นสาวๆอยู่เดี๋ยวไปสแวบแฟบแก๊บหน่อย
เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ยเราไม่ใช่คนอย่างนั้น คุณเห็นว่าเราเป็นคนอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ เสียงเพลง เราดังแล้วนะ เราดีสุดแล้วเราดังอยู่แล้วใช่ไหมเราเข้าใจผิดแล้วว่าเราดังอยู่แล้ว อ๋อเป็นงาน งานดีงานต้องมา เราสาว เออภาษีบ้านเรานี่ภาษาเกียรติ บุรีรัมย์ กับมันแคบ แล้วก็เราก็ยังไปไม่ทั่วสถานที่เที่ยวมันเยอะ
ตรงนี้จะเป็น ตกแต่งด้วย
ผ้า
ผ้าขาวม้า โอ้แต่มันขาดไปมากแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ก่อนยังดีๆเลย
ผ้าขาวม้าที่เราไอ้กินเข้าไปแล้วมันดีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อเออไม่ใช่ อันนั้น
อันนี้ผ้าขาวม้าอันนั้นมัน
อ๋อ
พูดไม่ได้
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นศาลา
ศาลา
ไฮไลท์ มีเพลงให้ฟังด้วยครับชิวๆได้เลย
นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยขึ้นไปดูหน่อย
ขออนุญาตถอดแมส
ได้อนุญาต
เพราะว่ามันไม่มีคนตรงนี้ แต่ก็ใส่ดีกว่าใส่ถอดๆอ่ะ
หัว หัวเกือบสักเมื่อกี้เนี่ยเดินขึ้นบันไดระวัง หัวเกือบสัก
อะไรคือโฮกับสัตว์
หัวเกือบสักกับหัวขมำไงหัวขมำ
เฮ้ยมี รังนกด้วยอ่ะตรงนี้
อ๋อมันเป็นแบบนี่แหละที่เรามาดูกันอ่ะมันเป็นไฮไลท์ที่ของที่นี่
แต่ตรงนู้นเหมือนจะสูงกว่านะ
สูงกว่าสูงกว่า
มันจะสูงกว่า
อ่า สูงกว่า
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ข้างล่างนี่ครับ
เอ้ย เพลงเข้านี่ลิขสิทธิ์เข้าอีกไหมเนี่ย
เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไร ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ใส่ซาวเอา
โอเคข่าวไหม เพื่อนเราพวกเราพวกกัน
ใช่
ตรงนู้นตรงนู้นตรงอะไร
ตรงไหนครับ
ตรงมีแอร์นะอ๋อ
จะเป็นร้านกาแฟ
ขาย อ๋อตรงขายกาแฟ
ใช่จะเป็นร้านกาแฟ
อ่า
แล้วก็ ฝั่งนู้นจะเป็นอาหาร
ไหน
เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นการขายอาหาร
แล้วไอ้ขาวๆนี่คืออะไร
โอ้ย ไม่พูดดีกว่า
<laughs> เฮ้ยโอ้โหเราไม่น่าคิดได้นะอ๋อตรงนู้นอาหารใช่ไหม
ใช่
ไอ้ตรง หลังคาเป็นชีสขาวๆนู่น
แต่ก่อนมันมีเยอะกว่านี้นะตั้งแต่
อ่ะไอ้ปิ่นโตใหญ่นี่มันคืออะไร แทงน้ำไหม
อะไรนะ
น่าจะแทงน้ำนะ
ตอนนั้นผมมามันยังไม่มีอ่ะ
ปิ่นโตใหญ่ อ๋อ ไม่มีหรือว่านายไม่สังเกตนายมัวแต่มองสาวๆมั้ง
ผมมองตอนนี้ก็เพิ่งทำใหม่
อ๋อเพิ่งทำใหม่ไม่เจอนายมาบ่อยไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่ทำบ่อยหรอกผมมาตั้งแต่ทำแรกๆไง
อ่า
แต่ไม่ได้มานานแล้วก็เพิ่งมาใหม่
อ๋อ นายมาบ่อยแล้ว มาทำอะไรมากับใคร
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวใช่ไหมน่ะ
มาคนเดียว ใช่
ผมว่าไม่ใช่แล้วนาย
เพราะว่าผมขี่รถไปกับเรียนไงไปกลับตลอด
อ๋อไปกลับเรียนทางผ่าน
ทางผ่าน
อ๋อทางผ่านเป็นแค่ทางผ่าน
เป็นแค่ทางผ่าน
อ๋อ
ทางผ่านอยู่แล้ว
อืม
ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปเป็นมุมถ่ายรูปแบบ แบบอะไร ยุค 90ยุค90
ที่ไหน อ๋อ
คลาสสิกคลาสสิกไปเราไปดูกันดีกว่า
อ๋อ ไปไป
ใส่แมสคนเยอะตรงนั้น
ไปนำไปเลย มาบ่อย
เราไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยไปแล้วโอ้โหไม่ได้สัมภาษณ์เลย
ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ถึงมาอุดหนุนร้านกาแฟสวนปู่นะครับ
อ่า
นี่เป็นร้านกาแฟสวนปู่
อ่า
เราจะเข้าไปสัมภาษณ์ดู
มีใครอยู่ไหม
คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะคนเยอะไม่ไปดีกว่า
อันตรายช่วงนี้เราต้องทำตามมาตรการ
อ๋อทำไมเราแสบหัวมากเลยเนี่ย
คุณดูแดดสิผมว่าไม่ต่ำกว่า 37 องศาเนี่ย
ผมดำหมดแล้วเนี่ย ผมดำมากกว่าเก่าแล้วนะ
ยังดำอยู่เลย
<laughs> ไม่ได้นะเราเดี๋ยวไม่หมานเราหากินไม่หมานนะ
เดี๋ยวสาวไม่ชอบใช่ไหม
เดี๋ยวสาวไม่ชอบ
ไม่ทันแล้วเนี่ยเอาไปแล้ว
ไม่ทันแล้วคนบ้านเราเจอกันที่บ้านแล้วกัน ไม่ได้สัมภาษณ์เลยอ๋ออันนี้นี่ใช่ไหมยุค90 อะไรเนี่ย
อันนี้ใช่ใช่ เป็น
ยุคเก่าของยุคเก่า
ที่นั่ง
เฮ้ยเจอแล้วเราเจอแล้วยุค90
ที่นั่ง
เอาใส่แมสด้วยนะเดี๋ยวเจอสาว
ใส่มีคน
ๆเอานี้หน่อยนี่อันนี้อะไรนี่
เป็นที่ให้อาหารปลา
นี่โอลิงซ่าใช่ไหม เฮ้ยมุมแสงเลย
ไม่นั่งดีกว่าเพราะว่า
อ่า
คนมันนั่งเยอะแล้ว
คนนั่งอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวไปพาไปอยู่ยุค90หน่อยมันขาว
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
ไม่ยุค90มีอะไรขาวๆนะ
คุณนี้มุ่งอย่างเดียวเลยนะมุ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยโห
ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลาครับ
อ่าบ่อปลา
เลี้ยงปลา ให้อาหารปลา
อ๋อ
นี่อาหารให้อาหาร
เรามาใส่เบ็ดใส่มองอะไรได้ไหม
โอ้มันเป็นปลาเลี้ยงเขา
อ๋อปลาเลี้ยงเขาไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวคุณ ได้ขึ้นโรงพักนะ
อ๋อ ไปอยากเห็นยุค90แล้วนะ
ยุค90ใช่ไหม
อ่า
นี่ไง เรามาเริ่มจาก
อ่า อาหารปลา10 บาท
นี่ตรงนี้เป็นที่ดังโคตรเก๋เลยว่ะ
ไหน
เป็นบ่ออะไรนะเป็นไม้นะเนี่ย
อ่า อ่า
เอ้ยเป็นไม้ว่ะ
เป็นไม้ไม้อะไรรู้ไหม
โคตรแจ่ม ไม่รู้ไม้พยุงเปล่า
ไม้จะบกไม้จะบกไม้จะบก
เฮ้ย อ๋อ
เรารู้เราชำนาญ
ถ้าเป็นไม้พยุงล่ะไม่ได้นะ
ไม้ ไม้พยุงอันนั้นมันไม้ค้ำพยุงไหมเหรอ
เป็นม้วนฟิล์ม
อ่า
ที่ฉายหนังเลยนะสมัยก่อนคุณเกิดไม่ทันนะเนี่ย
ที่ใช้หนังสมัย เกิดทันโอ้โห
คุณเกิดทันแต่คุณยังไม่รู้เรื่องไง
คุณดูผมเถอะ ผมยุคเก้าศูนย์
สมัยแต่ก่อนที่ตอนเด็กๆเวลา เขาฉายหนังแล้วเขาเก็บใช่ไหมจะมีแบบนี้ทิ้งไว้ตอนเช้าว่าจะไปเก็บกันมาเล่น
อ่า เอาไว้ไปส่อง
ตอนเช้าๆตอนเด็กๆอ่ะ
ไปส่องตะเวนไว้ส่องตะเวน
ใช้ไปส่อง <laughs> ไปส่องอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
ตอนนี้เราก็โตไม่เข้าใจ
ดู สุริยุปราคา
อันนี้จะเป็นตะเกียง สมัยไหนไหมเนี่ย
ยุค90
ตะเกียงนะครับตะเกียง อันนี้น่าจะอะไร
ไอ้ที่ใส่คอวัว
น่าจะเป็น ใส่คอ
กระลองกองแกงอะไรไม่รู้
กระดิ่ง กระดิ่งวัว
ไอ้ผมอยากไปดูตรงนี้แล้วนี่
ตอนนี้ มุ่งอย่างเดียวเลยเห็นขาวๆไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห
<laughs>
น่าจะเป็น
ที่ตัดผม
เก้าอี้ตัด
ยุค 90ไหม
ใช่
เฮ้ยยุคนี้ก็มีมั้ง
ก็มีแต่อาจจะ ดีกว่านี้ไงไฮเทคคุณก็ชอบตัดผมคุณก็น่าจะรู้
อ่า โอเค เราไปดูนี่ก่อนเนี่ย
ใจอ้ายอีกหลายครั้ง
เพลงเข้าอีกแล้วไหมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ ตู้เซฟไหม
ตู้เซฟเหรอ
ไม่รู้ไม่ตัวโวลต์วัด
ดูข้างหลังมันจะเป็นโล่งๆนะไม่ใช่ตู้เซฟ
มีวัดโวลต์วัดแอมป์เนี่ยไอ ไม่รู้เดี๋ยว หาข้อมูลให้ มีวัวด้วย มีวัวด้วย แล้วรีวิววัวให้หน่อยดิวัวน่ะวัว
ในวัว
นู่นนะเอาตรงนี้ก่อนก็ได้เอา
คุณมุ่งอย่างเดียวเลยวะ อะไรของคุณเนี่ยคุณต้องทำงานก่อนดิ
<laughs>
อันนี้จะเป็นภาพหลวงปู่ครับอันนี้จะเป็น
ผมมองไม่เห็นว่าย้อนแสงว่ะ
นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะถ้าจำไม่ผิด
หลวงปู่ทวดวัดไหนรู้ไหม
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ไง
อ๋อ
ปัตตานีเพราะว่าผมก็สายพระเหมือนกัน
อ๋อปัตตานี อ๋อ
แต่ผมไม่ได้ห้อยแล้วตอนนี้
ไม่ สายพระอะไรไปแต่ผับ
ไม่ใช่แล้ว นี่จะเป็นจากเย็บผ้า จากเย็บผ้า
อ่า
เป็นนาฬิกาปีนโต
อืม
เฮ้ยใช่หมวกทหารเราไหมเนี่ยใช่
หมวกเวียดนามไหนนาย
ทหารเวียดนามใช่ไหม
เวียดนามนายเป็นทหารอยู่นายลองเอามาใส่ดิเวียดนาม
ใช่เหรอ
โอ้ยเราไปรบมาสมัยไปเวียดนามอ่ะเราก็ได้มา จะมีรูปดาว
ใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้เฮ้ยเหมือนเลย ไหน
ผมว่าไม่เหมาะหรอก
เฮ้ยนายเป็นทหารนายใส่ได้
ผมต้องไปใส่หมวกแก๊ปผมดีกว่า
อ๋อ
หมวกอะไรนะ หมวกกระบังอ่อนใช่ไหม
หมวกกระบังอ่อน
ชุดจับหมู
แจกัน
เออ
อันนี้อะไรม้าเลยไม่รู้นะ
นี่แจกันสมัยราชวงศ์ไหมเนี่ย
เฮ้ยใช่ดิ
ราชวงศ์ถัง
ของดีราคาแพงนะเดี๋ยวเย็นๆเราค่อยมา เราช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ของดี
อันนี้อะไรนี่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 ข้างบนเนี่ยรู้ไหมนะ
ของดีสมัยราชวงศ์ถัง ใส่แมสดีกว่าเดี๋ยวดราม่า
นะ นายรู้ไหมนะข้างบนนะ
ข้างบนน่าจะเป็นน้ำหอมนะผมว่านะ
ที่ ไม่ใช่ข้างบนเนี่ย
ไหนอะ
ที่ตำศาสตร์นายรู้จักไหม
ทอศาสตร์
ทอศาสตร์
เออใช่น่าจะเป็นที่ทอศาสตร์
ไปรีวิววัวดีกว่า <laughs> โทรศัพท์ใครนะ
โทรศัพท์ใครเนี่ย ขโมยได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
อันนี้จะเป็น เครื่องดื่มนะ
เออ เออ
เป็นนาฬิกาครับ นาฬิกาแล้วเป็นมุมรูปมุมรูป
อ่า อ่า
อุ้ย
อุ้ย
ไงล่ะ โคตรนุ่มเลย อุ้ย
อุ้ย
ไงล่ะ โคตรนุ่มเลย
อ่า
เหมือนเป็นนายเลย
อ่า
มุมเหมาะมากเลยครับ ตรงนี้
รีวิววัวหน่อยดี
รีวิววัวไปนู่นแล้ว
อ๋อ
ดูใจกัน
ดูเราเนี่ยเออถอยตกอะ
ไอ้คุณจะเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เข้าแล้ว
อ้าว
ไม่เข้าแล้วหายแล้ว
น่าจะมีแค่นี้นะ
อ่า
มันก็น่าจะหมดแล้ว
ไปเนี่ย
คุณจะไปแต่ทางนู้นอย่างเดียวเลยนะโอ้โหผิดไม่ได้เลย
<laughs> เราไม่ได้คิดอะไรโอ้โหนายก็ว่าเราอย่างเงี้ย
ต้องไปสัมภาษณ์น้องๆเขาไหมเนี่ย เขาคงไม่ให้สัมภาษณ์เราหรอก
ไม่ไม่โควิดไม่ไม่สัมภาษณ์ดีกว่า
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยง เพลงเข้าอีกแล้ว
เราจะไปมุมไหนต่อเนี่ย
ไปร้านค้าแล้วก็เดินเดินกลับเลย เราคงไม่ได้เข้าข้างในหรอก
โอเค คุณไม่เข้าห้องน้ำใช่ไหม
ไม่เข้าแล้วเราเลิกปวดแล้ว
เราต้องไปหาที่ล้างมือก่อนนะเนี่ย
ไปเออไปเจล
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยล้างมือเลย
ล้างมืออ่ะมาตรการ เรา
เมื่อกี้คุณ
แต่ว่าเราชอบว่ะ
ชอบอะไร
ไอ้เฮ้ย เราชอบ
คุณชอบที่นี่หรือว่าคุณชอบอะไร
<laughs> เฮ้ยนายก็รู้อยู่
คุณมีมุ่งอย่างเดียวนะ
<laughs> ไม่ได้คิดอะไรโห
ไม่ได้แล้วเนี่ย มุ่งอย่างเดียวเลยเสียงานเสียการหมด
อืม
ที่เงินคุณเดือนคุณออกเนี่ยคุณเหลือสักบาทไหม
ไม่เหลือมันไปกับอย่างนี้หมดเลย เออ
ผมว่าแล้ว คุณชอบทิ้งผมอ่ะชอบทิ้งทีมเวิร์ก
ไม่เคยไม่เคยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้โหคนดู เขาก็เข้าใจผิดผมหมด
โอ้โห โอ้ยเอากลับบ้านมันจะหงุดหงิดไหมเนี่ย
สวยนี่สวย
คุณได้ติดตังค์แล้วนะ
ไม่เซ็นได้ไหมอ่ะ
เซ็นไม่ได้ เงินอยู่รถใช่ไหม
เงินอยู่ในรถ
หิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำ เศรษฐกิจไม่ดีดูด้วยยุคใคร
เฮ้ย
ยุคลุงตู่ดูด้วย
เอาจริงเหรอ นี่น่าจะเป็นมุมขายของครับ
ครับขายของ มีข้าวมีให้กินอยู่แล้วที่นี่มา
หมดเวลาแล้วล่ะ นี่ก็จะเป็นติดถนนนะครับติดถนนหมู่บ้าน ถ้าไปฝั่งนู้นจะเป็นบ้าน ตะลุมปุก
บ้านตะลุมปุก
ไม่ตะลุมปุกอ่านป้ายไงผมอ่านป้ายผมไม่รู้จัก
อ๋อ นึกว่ามีสาวที่นี่
ไม่
โอ้นายตลอดเลย
ผมอ่านป้าย
โอเค
ออกจากนี้แล้วผมถอดแมสดีกว่า
ก็ ฝากหน่อยดิฝากช่องหน่อยฝากติดตาม
ฝากช่องนะครับ
ฝากกดไลค์
ฝากติดตาม
ช่อง KS
ช่อง KS สายดม
ไปสายโดม
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
TikTok ของเราก็มีทั้งสองนั่นแหละเดี๋ยวเรา
ใช่ TikTok ก็
ปักไว้ให้
ได้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวปักไว้ให้แถวนี้แหละ
ทีมงานปักไว้ให้
เดี๋ยวทีมงานปักไว้ให้
ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถจะอยู่ฝั่งนี้ครับ
ลานจอดรถใหญ่โอ้โหจอด
นี่ดูรถเราหน่อยดิ
รถเรามันแบบไปถอยชนเสามาไงเราแบบไม่ค่อยได้นอนไง
ผมว่าคุณเบอร์นะ
ผมไม่ค่อยได้นอนเนี่ย ผมนอนน้อยเกินไป โอ้โหรออีกแล้วเสียตังค์อีกแล้ว นี่ไม่ได้ล้าง3 วันแล้วนี่
คุณไม่หมดกับผู้หญิงคุณก็หมดกับรถอ่ะผมบอกให้
เฮ้ย ของมันต้องมี นี่บูมไปถอยชนเสามา อ๋อนี่ลานจอดรถลานจอดรถกว้าง
ลานจอดรถนี่จะเป็นลานจอดรถกว้าง
กว้างไหม
กว้างครับ
อ๋อกว้างพอสมควรนะ
กว้างพอสมควร ครับผม
ก็ จ
รักษาความสะอาดด้วยนะครับ
บ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างอ่ะอยากกดอะไรก็กด
กดไปเลยครับ
กดไปเลย โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้
โอเคครับ ครับผม